สวัสดีค่ะชาว AquaBbiew ทุกคนวันนี้บีบิวได้มีโอกาสไปร่วมงานเปิดตัว brand ambassador นะคะสกินแคร์ของเมืองไทยที่ได้จดสิทธิบัตรนวัตกรรมจากเกาหลีอย่าง MEDI JEWELRY ค่ะ เขาได้เปิดตัวเจ้าครีมกระปุกนี้เลยค่ะ ที่มีนวัตกรรมที่เหมือนคลีนิคในขวดนั่นก็คือมีการใส่รีจูรันกลูตาไทโอน แล้วก็การเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเรียกว่ากระปุกนี้ครบจบในหนึ่งเดียว เหมือนคุณได้มีคลินิกอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งดรจินหรือเขาได้นำเอานวัตกรรมเนี้ยมาใส่ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นอากาศที่ร้อนเนาะแล้วก็โดนแดดบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผิวของหนุ่มๆสาวๆของคนไทยเนี่ยนะคะ หรือว่าทุกคนบนโลกใบนี้ที่ได้อยู่เมืองไทยเนี่ยต้องเหมาะกับกระปุกนี้แน่ๆค่ะ เป็นกระปุกที่ครบจบเดียวเหมือนคุณมีคลินิกไว้ในบ้าน ซึ่งการที่เขาเปิดตัว brand ambassador อย่างคุณมิวศุภศิษฏ์เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าของไม่ดีจริงมิวศุภศิษฏ์ไม่มาเป็น brand am นะคะ เพราะคุณพัสซังเนี่ยเขาบอกว่ากว่าที่คุณมิวศุภศิษฏ์จะยอมรับเป็น brand ambassador ให้กับแบรนด์ของเขานะคะ ต้องศึกษาเยอะมากส่วนผสมเป็นยังไงใช้และเห็นผลภายในกี่วัน แล้วมันดีจริงไหมคุณมิวถึงขั้นลองใช้เองจนแบบรู้แล้วว่ามันดีจริงๆ เขาถึงได้ยอมมาเป็น brand ambassador ของแบรนด์ MEDI JEWELRY นั่นเองนะคะ เรียกว่าดีไม่ดีดูหน้าคุณพาซังก็ได้ค่ะ พี่บิวถ่ายคอนเทนต์คู่กับเขาเนี่ยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ นี่คือคุณแม่ลูกสามอายุ 50 กว่านะคะ ที่หน้ายังเต่งตึงเลยยังดูเด็กอยู่เลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ย MEDI JEWELRY เขาทำถึงจริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ไปงานวันนี้เหมือนกับบีบิวเนี่ยที่เอ็มสเฟียนะคะ บอกเลยว่าทุกคนที่ได้ซื้อของของ MEDI JEWELRY เนี่ยได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ถ่ายรูปคู่กับมิวด้วยค่ะ แล้วก็มิวร้องเพลงให้ฟังด้วยบอกเลยว่าดีมาก ก็ถ้าใครนะคะสนใจในตัวนวัตกรรมที่ MEDI JEWELRY มีหรือจะหน้าเด้งดูเด็กเหมือนกับคุณพัสซัง ก็อย่าลืมไปซื้อเจ้ากระปุกตัวนี้กระปุกสีขาวที่อุดมไปด้วยแบบว่าความที่มีประโยชน์ต่อผิวหน้าเรามีทั้งรีจูรัน มีทั้งกลูตาไทโอนแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ย อย่าลืมไปอุดหนุน MEDI JEWELRY กันนะคะสำหรับบีบิวรู้สึกว่ากันแดดของเขาคือจึ้งมาก คือมันกันแดดได้ดีจริงๆบีบิวก็คือแบบว่าเลิศเลยอึ้งเลย แล้วก็ยังมีตัวแบบว่าน้ำแร่อีกอะไรอีกคือน่าลองหลายตัวมากค่ะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะกับ MEDI JEWELRY ค่ะ